โอเค การเผยพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้มีหัวข้อการสร้างโลกวันที่6การสร้างโลกวันที่6อาทิตย์ที่แล้วการสร้างโลกวันที่6เริ่มดึกแล้ว คือพระเจ้าทรงสร้าง สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายปัจจุบันนี้เป็นสัตว์ทั้งหลายคือเป็นที่พวกเราใช้งานของเราบ้างและก็กินเนื้อของเขาบ้างนี่เป็นอย่างนั้น สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมัน ปรนนิบัติพวกเราอย่างเต็มที่ อย่างเต็มที่ เป็นอย่างนั้นแต่วันนี้นั่นแหละการสร้างโลกวันที่6เป็นโลกที่2คือเป็นมนุษย์สร้างมนุษย์หนึ่ง หมายความว่าสร้างมนุษย์นั้นน่าจะต้องมี2อาทิตย์ใช้2อาทิตย์อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า สร้างมนุษย์วันนี้สร้างมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ อย่างไร และก็ให้อาหารเป็นอย่างไรคือเป็นเผยพระวจนะของพระเจ้าเป็นอย่างนั้น เมื่อพระเจ้าใช้เวลา6วัน และสร้าง สรรพสิ่งทั้งปวงอยู่ในนั้น อยู่ในโลกนี้ ก็พระเจ้า วันสุดท้ายคือเป็นวันที่6วันที่6ก็สร้างสัตว์ สร้างมนุษย์ สร้างสัตว์อาทิตย์ที่แล้วเสร็จ วันนี้สร้างมนุษย์ส่วนหนึ่งก็เสร็จ อาทิตย์หน้าสร้างมนุษย์อีกส่วนหนึ่งจะเสร็จนี่เป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้ ประการใหญ่ที่หนึ่ง คือเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ สร้างมนุษย์ เป็นอย่างไร สร้างอย่างไรอธิบายและสร้าง เพื่ออะไร มนุษย์นี้กินอะไรคือเป็นคำเทศนาในเช้าวันนี้ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้ผู้ที่ครอบครองโลกนี้แทนพระเจ้า ศาสนาคริสต์เท่านั้นรู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเป็นคนพิเศษ สร้างพิเศษ ให้มีสิทธิพิเศษ แต่พวกเราโง่พอ ทำให้พวกเรารู้สึกทำผิดต่อพระเจ้าแล้ว ที่สิ่งที่เชื่อฟังพวกเราไม่เชื่อฟังเพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วสิ่งที่ต้องเชื่อฟังเราก็มันดื้อ <laughs> ตั้งแต่ดินก็ดื้อ สัตว์ก็ดื้อ <laughs> อะไรก็มันพืชก็มันดื้อ มีเยอะอย่างนี้เพราะเราเป็นคนบาปถ้าไม่ใช่คนบาปสงสัยอย่างนี้ไม่มี ถ้าพวกเราเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่ 100% คงไม่มีปัญหา แต่ปัจจุบันนี้สภาพของเรานั้นไม่ใช่แต่ครั้งแรกที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เราเป็นอย่างไร นะเป็นอย่างไร ตั้งแต่พระเจ้าวันที่หนึ่ง มีขั้นตอน คือสำคัญที่สุดนั้นเนี่ยมนุษย์ที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นมนุษย์สร้างวันสุดท้าย ช่วงสุดท้าย เตรียมพร้อมแล้ว ให้พระเจ้าสร้างมนุษย์เหล่านี้ เรารู้ว่าเมื่อพระเจ้าสร้างโลกนี้มันโดยสั่งเลยสั่ง มีเลยมีเลยไม่สั่งแล้วมีขึ้นมา เพราะว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชมีฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นสร้างแล้วก็ทำได้ ถ้าคุณพ่อมีอำนาจในครอบครัวคุณพ่อพูดไปแล้วเป็นไปเลยทั้งครอบครัวเป็นไปเลยลูกเอ๋ยทำอย่างนั้นก็เป็นไป แต่ว่าไม่มีอำนาจแล้วคุณพ่อพูดไปแล้วลูกนั้นแล้วอยู่เฉยๆ <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ถ้าครอบครัวเป็นอย่างนั้นยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว แต่เราเข้าใจว่าเมื่อพระเจ้าทรงสร้างนั้นมันโดยคำสั่งเลย โดยพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชผมบอกแล้วพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชหลายคนไม่รู้ ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นรู้แต่ฤทธิ์เดชของพระคำของพระเจ้านั้นไม่รู้เลยนี่ เพราะฉะนั้นสำหรับคณะเพรสบิเทเรียนนั้นแหละมันเราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชของพระเจ้ามันมากเลยเพราะฉะนั้นโดยเตรียมคำเทศนาเผยพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปพระคำของพระเจ้าเต็มด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าเผยแล้วเป็นยังไงผู้ที่ฟังมีการเปลี่ยนแปลง แค่ฟังพระคำของพระเจ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้ที่หายผู้ที่มันเจ็บป่วยก็หาย เพราะฉะนั้นผมบอกแก่สมาชิกว่าสมาชิกที่เขาป่วยนิดนึงแล้วไม่มาบอกเลย บางคนก็เป็นอย่างนั้น ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลไม่จำเป็นบังคับให้เขามานมัสการแต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านนั้นแหละมันไม่ต้องอยู่ในบ้านเลยมาโบสถ์เพราะอะไรเมื่อมีโอกาสพระคำของพระเจ้าฟังพระคำของพระเจ้าเต็มด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าเข้าไปจิตใจของเขาเขาหายเลยนี่ <laughs> อย่างนี้ไม่มาทำไม <laughs> อย่างนี้ไม่มาทำไมนี่เป็นอย่างนั้น ไม่คำว่าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นโดยพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงโดย คำสั่ง ให้มีเลยมีเลยมีเลยจบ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 จากนั้น แต่มาสร้างมนุษย์นั้นไม่ใช่โดยคำสั่งเลยครับ สร้างมนุษย์นั้นไม่ใช่สร้างโดยสร้างเลยให้มีมนุษย์เหมือนกันเลยไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมครับนี่มนุษย์นี้เป็นพิเศษ เราต้องเข้าใจมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น เพื่ออะไร เป็นพิเศษเลยนี่1.1คืออะไร เมื่อพระเจ้าทรงสร้างนั้นไม่ใช่สร้างเลยนี่ทำเองโดยมือพระหัตถ์ของพระเจ้าปั้น มนุษย์เหล่านี้ปั้นเลยนี่ ปั้น ยังไม่เป็นคน เป็นดินเท่านั้นเนี่ย ปั้นโดยดินปั้นไว้เรียบร้อย เนี่ย เราบอกแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เมื่อพระเจ้าทรงสร้างอะไรโดยสั่งเลยคำสั่งคำสั่งสั่งพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าตรัสว่านี่ตรัสว่าพระคำของพระเจ้าคือเราไปที่โยน พระคำของโยนแล้วอย่างไรพระคำคือเป็นพระวัฏฐะคือเป็นพระเยซูคริสต์ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง พระบิดาก็มีพระบุตรก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มี อยู่ที่พระคัมภีร์ก็มาเห็นทำงานของสามพระพักตร์ของพระเจ้าก็ทำงานอยู่ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เรานี่อันดับแรกนั้นก็ปั้นคนมนุษย์เราแน่ๆและเรารู้ว่า หลังจากนั้นเนี่ยที่สองคืออะไร ลมปราณเข้าไปเนี่ยมันปั้นชีวิตมนุษย์ของเรานี้ให้เป็นคนนี่เป็นอย่างนั้น เมื่อเป็นดินเท่านั้นแหละยังไม่เป็นคนยังไม่มีชีวิต ยังไม่มีชีวิต เรารู้เป็นอย่างนั้น ยกตัวอย่าง คอมพิวเตอร์พวกเรารู้จักคอมพิวเตอร์นี่ คอมพิวเตอร์มีสองอย่างสองส่วนนี่ นะเรียกว่าอะไร เรียกว่าภาษาอังกฤษฮาร์ดแวร์ นะ คือฮาร์ดแวร์นั้นมันข้างนอกเลยข้างนอกฮาร์ดแวร์ทำมาด้านนั้นไม่ทำอะไรไม่ได้ ฮาร์ดแวร์ดีแล้ว สร้างคอมพิวเตอร์แล้วยังไม่ทำงานแต่ว่าต้องเข้าโปรแกรมคือเป็นซอฟต์แวร์ ทำอย่างนี้ทั้งสองอันแล้วคอมพิวเตอร์นี้ทำงานเลยทำงานปกติ เหมือนมนุษย์เรานี่แหละเหมือนดูมัวนั้นนี่พระเจ้าสร้างเหมือนฮาร์ดแวร์คือเป็นมันร่างกายของเราโดยดินทำไว้ เราเห็นลักษณะอย่างนี้ที่สองอันดับที่สอง เมื่อพระเจ้าปั้นพวกเราไว้ และหลังจากนั้นอย่างไร ลมปราณเข้าไปชีวิต และลมปราณเข้าไปแล้วเหมือน มีชีวิตเลย ดูง่ายๆเมื่อมนุษย์เรานี่เหมือนมีชีวิตลมปราณเข้าไป แต่ว่า ลมปราณนี้เนี่ย ไฟวิญญาณวิญญาณนี้เนี่ยออกมา ลมปราณนี้วิญญาณนี้อยู่กับที่เป็นร่างกาย ก็มีชีวิต สวยงาม แต่เมื่อแยก นี่เรียกว่าความตาย แยกแล้ว เนื้อหนังมาจากไหน มาจากดินก็กลับดิน มันวิญญาณมาจากไหนมาจากพระเจ้าก็กลับที่พระเจ้า ก็พระคัมภีร์เขียนไว้เป็นอย่างนั้น สำหรับมนุษย์เรานี่บางคนบอกว่า เนื้อหนังก็มี วิญญาณก็มี จิต จิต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 ก็มีเป็นอย่างนั้นถ้าไม่บางคนบอกว่ามนุษย์เรานี่มีประกอบด้วยสามอย่าง แต่ปกติพวกเราบอกว่าสองอย่างเนื้อหนังกับวิญญาณ แต่จิตนั้นเป็นอย่างไรจิตนั้น อาจจะชี้ถึงเป็น จิตนั้นจะเป็นควบคุมตัวใช่ไหมครับผู้ที่มีชีวิตนกก็ดี สัตว์ก็ดี อะไรก็ตามมีชีวิตนั้นแหละอาจจะจิต ทำให้จิตนั้นเลยไม่เกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับ สัตว์ ทั้งหลายอาจจะเป็นอย่างนั้น ท่านั้นที่3 1.3 ทำไมพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ ทรงสร้างมนุษย์ เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นวิธีการพิเศษ วิธีการพิเศษ อาจจะมีเป้าหมาย มีเป้าหมาย เราดูพระคัมภีร์แล้วมีเป้าหมายอยู่ตรงไหนเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นพิเศษ สร้างพระฉายาของพระเจ้าลักษณะเป็นอย่างนี้เพื่อเป็นผู้แทนของพระเจ้าอยู่ในโลกนี้ต้องครอบครอง โลกนี้แทน พระเจ้า แทนพระเจ้า ไม่ความอะไรไม่ความมาก พวกเรามนุษย์เรานี้ต้องควบคุม รักษา ช่วยดูแล และใช้อย่างถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นี่เป็นตามน้ำพระทัย ทำให้พวกเรา สบาย แต่ ไม่ใช่มาจากพระเจ้า ควบคุมก็ดีช่วยดูแลก็ดี แม่นรักษาก็ดีหรือเป็นใช้ก็ดีไม่ถูกต้องที่พระเจ้าสร้างไว้เตรียมไว้ทางนั้นแหละพวกเราไม่มีประโยชน์ วุ่นวายเลยคืออะไร คู่มือที่มันยังใช้ยังถูกต้องครอบครองยังถูกต้องคือเป็นพระคำของพระเจ้า แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องรู้พระคัมภีร์แล้วถึงจะเขา วิทยาศาสตร์ของเขานักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ชำนาญ บางคนนั้นดูถูกพระคัมภีร์แต่ว่าแท้จริงนั้นไม่น่าดูถูก พระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นคำพูดของมนุษย์ ถ้าคำพูดมนุษย์ ที่เป็นยอดเยี่ยมดังนั้นแหละเราดูถูกก็ได้แต่ว่าพระคำของพระเจ้านั้นแหละนี่เป็นพระคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นยังไง พระคำของพระเจ้านั้นแหละอยู่เพื่อพวกเราให้เราได้รับพระพร ให้พวกเราได้รับเกียรติ ได้รับเกียรติแต่พระเจ้าได้อย่างไร นี่เป็นอย่างนั้นเลยครับ โอเคถ้านั้นสุดท้าย พระเจ้าสร้างมนุษย์แล้ว มนุษย์เราต้องมีชีวิตแล้วต้องกิน <laughs> กินการกินนี้สำคัญมาก <laughs> การกินนี้สำคัญมากไม่กินแล้วไป ตายเลย การกิน แต่ข้อที่29ดูว่าพระเจ้าอนุญาตให้มนุษย์เหล่านี้กินพืชผักพืช และผลไม้ หมายความว่าอาหารที่ไม่ใช่เป็นเนื้อ เนื้อนั้นยังไม่กินเลย แม้แต่สัตว์ทั้งหลายกินผัก <laughs> กินผักจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นวัวเป็นยังไงวัว เขาก็ กินผัก <laughs> กินผักเลยแต่อยู่ได้ไหมมีปัญหา เป็นอย่างนั้นเลย แต่ รู้ไหมครับ สิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดต้องกินผัก พืช และผลไม้ พวกเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเราแย่งกับที่สรรพสิ่งทั้งปวง บางครั้งนี่ผมก็มันกล้วยให้สุกอยู่ในต้นนั้น ปกติแล้วไม่ต้องสุกอยู่ในต้นไม้ แต่ว่าผมอาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้สุกแล้วเป็นยังไง ลงมาแย่งกินผมเลย <laughs> นี่เป็นอย่างนั้น โอ้ย หมายความว่าผู้ที่มีชีวิต ว่าเป็นนกสัตว์ แมลงมนุษย์อะไรก็ตามกินผักเหมือนกันเลยคือเป็นอาหาร อาหารนั้นเหมือนกันเลยนี่เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อไรล่ะ สมัยที่ น้ำท่วมโลกสมัยโนอาห์หลังจากนั้นแหละ เหมือนพวกเราเป็นคนบาปแล้วมันผักเท่านั้นนั้นไม่พอแล้วให้พระเจ้าอนุญาตให้พวกเรากินเนื้อ กินเนื้อต้องทำอะไรฆ่าสัตว์ ฆ่านกฆ่าปลา ฆ่าอะไรฆ่าแมลง แมลงอีสานนั้นก็ฆ่าแมลงทุกชนิดโอ้ยอร่อยนะ นี่ลักษณะเป็นอย่างนั้น นี่แท้จริงแล้วมนุษย์เรานี่ครั้งหนึ่งนั้นอาหารของเรามาจากที่พืชผักต้นไม้เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อเราเป็นคนบาปและก็พระเจ้านี่มันทำลายที่เป็นคนบาปทั้งหลายทั้งหมดแล้วหลังจากสมัยโนอาห์แล้วให้พวกเรามีโอกาสฆ่าสัตว์ฆ่านกฆ่าปลา ฆ่าแมลงและกิน ทำให้พวกเราเป็นศัตรูกันเลย พวกของเขานี่มันไม่ไว้ใจเรา นี่เป็นอย่างนั้น เข้ากันไม่ได้นี่เป็นอย่างนั้นแล้ว โอเค วันนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงในวันที่6วันสุดท้าย อาทิตย์ที่แล้วนั้นเด็พระเจ้าทรงสร้าง สัตว์ทั้งหลายอาทิตย์นี้เป็นมนุษย์แต่ว่ามนุษย์นั้น แบ่งสองครั้งและวันนี้ แค่พระเจ้าปั้น เข้าลมปราณให้เป็นมนุษย์ เป้าหมายนั้นเราบอกว่าเป็นผู้ที่เจ้าของโลกนี้ มีอาหารอะไรเราพูดไปแล้ว อาทิตย์หน้าพระเจ้าสร้างมนุษย์เหล่านี้อย่างละเอียด ละเอียด และให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ วันที่6ให้เสร็จพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้เสร็จสมบูรณ์ ขอพระคุณพระเจ้าขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอพระคุณสำหรับพระคำของพระเจ้า ถ้าไม่มีพระคัมภีร์ พวกเราเป็นยังโง่อยู่ว่า โลกนี้มาจากไหน มนุษย์เรานี่มาจากไหน จะไปที่ไหน สัตว์ทั้งหลาย นกทั้งหลายปลาทั้งหลายมาจากไหน นักวิทยาศาสตร์ มันเข้าใจผิดไปแล้ว บางคนนั้นพูดไม่ถูก เพราะว่าไม่รู้ ความจริง แต่แท้จริงแล้ว ความจริงคือปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ขอพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ ทรงโปรดประทานพระคำของพระเจ้าเขียนไว้ให้พวกเราดูว่าเป็นอย่างไร เราต้องทำอย่างไร และสุดท้ายเราต้องไปที่ไหน ขอพระคุณพระเจ้า ขอให้เราเป็นผู้แทนของพระเจ้าสรรพสิ่งทั้งปวงลงนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ต่อไป ขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถวายเพลงอุทิศถวายตัวบทที่556เพลงบทที่556 556 เพลงนี้ก็พวกเราแปลและใช้ในประเทศไทย ข้ากราบข้อที่1ข้อที่2และข้อที่4นะ สี่ข้อเลยสามข้อ ข้ากราบพร้อมกันครับข้ากราบทูลขอ ต่อองค์พระเจ้า เพราะข้าต้องการพระองค์ช่วยข้า ขอโปรดประทานความรอ แก่ข้า รับข้าพระองค์เดียวนี้ ขอพระองค์โปรดรับข้า ที่เต็มไปด้วยความบาปสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อข้า ขอพระองค์โปรดรับข้า เพื่อข้าที่ต้องตายด้วยความบาปโลหิตพระองค์ทรงรายหมดสิ้น ปานข้าตามพระชายา พระองค์รักข้า พระองค์เดียวนี้ ขอพระองค์โปรดรับข้า ที่เต็มไปด้วยความบาปสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อข้า ขอพระองค์โปรดรับข้า ข้ากราบคุกเข่าร้องต่อ พระบาทเพื่อรับใช้องค์พระบิดาเจ้า เพื่อให้งานของพระองค์สำเร็จรับข้า พระองค์เดียวนี้ ขอพระองค์โปรดรับข้า ที่เต็มไปด้วยความบาปสิ้นพระชนบนไม้ก งเขนเพื่อข้า ขอพระองค์โปรดรับข้า อาเมน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับผู้ที่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าที่สร้างมนุษย์ เพื่อตอบสนองอย่างถูกต้องถวายเกียรติแด่พระองค์ตั้งแต่วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์ รักคริสตจักรพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาโดยพระโลหิต เพื่อคริสตจักรของพระองค์อธิษฐานด้วยน้ำตา โปรนิบัติคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ขอให้เราอธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสักครู่ ขอบคุณพระเจ้า อิมมานูเอล ครอบครัวเราเชื่อพระเยซู เท่านั้น ขอบคุณพระ เจ้า สถิตอยู่ ด้วยมีความสุขและพระพรทุกวันทุกวัน นมัสการเราเช้าวันนี้วันที่6มิถุนายนจบแค่นี้ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน ให้พวกเราเจอกันอาทิตย์หน้าวันที่15มิถุนายน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ